สวัสดีตอนเย็นวันที่ 13 ธันวาคม 2567 นะคะ แม่กินข้าวเย็นนะคะ ข้าวเหนียวไข่เจียวแล้วก็ทอดมัน <laughs> ส่วนของเรากิน ก๋วยจั๊บ นี่ ก๋วยจั๊บ แม่อยู่ตรงนู้น <laughs> กินก๋วยจั๊บ สวัสดีค่ะ คุณแม่คนสวย คุณแม่คนสวย <laughs> คุณแม่คนสวย ไข่เจียวกับทอดมัน นี่ <laughs> เห็นปะ <laughs> ไข่เจียวกับทอดมัน <laughs> เคยเก็บถุงขวดน้ำมาเหรอ เฮ้ยแม่อิ่มแล้วเหรอ <laughs> แม่หาย <laughs> แม่หาย แม่อิ่มแล้วไปล้างมือ <laughs>
อิ่มอิ่มกินได้ชิ้นเดียว
ไป <laughs> แม่อิ่มแล้ว <laughs> แม่อิ่มแล้ว สวัสดีค่ะ แม่อิ่มแล้ว <laughs> สวัสดีค่ะ คุณจักรพัฒน์ เอ้ย คุณอะไร <laughs> ขออภัยผิดอ่านชื่อผิด คุณจีรพัฒน์สวัสดีค่ะ
ไม่เห็นละ
<laughs> เอาเมื่อวานมันมีสองถุงหายไปถุงนึง
เดี๋ยวเราจะบ้านจบ
แม่ไปนู่นละ แม่กินข้าวอิ่มแล้ว สวัสดีค่ะ ขอบคุณที่เข้ามาให้กำลังใจแม่นะคะ <laughs> ของเรากินก๋วยจั๊บ <laughs> แม่กินข้าวเหนียวไก่ แม่กินข้าวเหนียว สวัสดีค่ะ <laughs> แม่อยู่นู่น <laughs> เอ้ยแม่ไปแล้ว ไปห้องแล้วเหรอแม่ จ้ะ <laughs> แม่เดินไปแล้ว <laughs> แม่เข้าห้องไปแล้ว สวัสดีค่ะ แม่ทานข้าวอิ่มแล้วเข้าห้องแล้ว เรากินก๋วยจั๊บ ก๋วยจั๊บซื้อมาเมื่อเช้าสองถุง แม่กินไปถุงหนึ่งตอนเช้า แล้วถุงนี้ถุงที่สอง เรากินเอง <laughs> มีไข่ด้วย มีไข่ครึ่งซีก แต่ไข่ไม่ใช่ฟองใหญ่มาก มันเข้าปากได้คำเดียว ฮ่าฮ่า อืม ใส่ด้วยใส่หมูยอด้วย เจ้านี้ใส่หมูยอด้วย ผมหลุด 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 ขออภัยนะคะ มัดผมแป๊บหนึ่งผมหลุด <laughs> อุ้ยอุ้ย แม่เข้าห้องพักผ่อนแล้วนะคะ กินก๋วยจั๊บ น้ำใส สวัสดีค่ะ ทานข้าวเย็นกันยังคะ ตอนนี้ก็1 ทุ่มจะครึ่งแล้ว <laughs> ก๋วยจั๊บซื้อมา2 ถุงเมื่อเช้า <laughs> ตอนเช้าแม่กินถุงหนึ่งแล้วอันนี้เรามากินถุงที่สอง แต่แม่ก็กินแต่เส้น เครื่องก็ยังเหลืออยู่ มีไข่ มีเลือด ไข่ครึ่งซีก แล้วก็มีเลือด มีหมู เหมือนไม่ใช่หมู เหมือนเต้าหู้ <laughs> ไม่มีหมู มีเต้าหู้ ผมกระดก ดูดูดู25 บาทเองเนี่ย ถุงละ25 บาท ซื้อมา2 ถุง50 บาท ให้เยอะ <laughs> กิน2 หลอดเลย สวัสดีค่ะ เมื่อกี้แม่กินข้าวเหนียวนะคะ เมื่อกี้แม่กินข้าวเหนียวกับไข่เจียว แล้วก็ทอดมัน นี่ <laughs> นี่ ข้าวเหนียวที่แม่กินเมื่อกี้ <laughs> ข้าวเหนียวกับทอดมัน <laughs> เอากินเลือก อันนี้เก็บไว้ก่อน <laughs> กินข้าวเหนียวกับทอดมัน ไข่เจียว <laughs> เอาของแม่มากิน เอาของแม่มากิน <laughs> เอาของแม่มากิน กินของแม่ที่เหลือ <laughs> ที่เหลือของแม่ <laughs> อืม สวัสดีค่ะป้ารัก <laughs> ป้ารักสวัสดีค่ะ แม่ทานข้าวแล้วค่ะ <laughs> ตอนนี้เหงาไหมคะ <laughs> เหงาค่ะ แม่เขาก็เหงาเหงาไป คุณยายอยู่ไหนคะอ๋อ แม่ทานข้าวแล้วไปทางนู้นแล้วค่ะ <laughs> เดี๋ยวไปดูแม่กันนะคะ ขอบคุณป้ารักมากนะคะ ที่เข้ามาให้กำลังใจแม่ <laughs> ขอบคุณค่ะ ดูภาพไปดูแม่นะคะป้ารัก อะไรหมุนหมุน <laughs> ป้ารัก คุณยายนอนแล้วเหรอคะ ยังค่ะ เพิ่งเดิน เพิ่งกินข้าว อิ่มแล้วก็เดินมาเข้าห้อง
เสด็จพ่อก็สิ้นพระชน
แม่ป้ารักให้กำลังใจให้หัวใจมาด้วย
คงจะไม่บังเอิญไปหน่อย
ก็จริง มันอาจไม่ใช่อุบัติเหตุ
ป้ารักถามแม่อยู่ไหนเหงาไหม
แต่มีคนจงใจปองร้ายท่าน ไม่จริง อย่าใส่ร้ายพี่เทียนนะเพคะ
<laughs>
ไม่ได้ใส่ร้าย
ป้ารักแม่อยู่นี่ค่ะ
แต่หลักฐานมันชัดเจนซะขนาดนี้
เนี่ย
เราขอเชิญตัวคุณไปให้ปากคำที่โรงพัก
สวัสดีค่ะให้หัวใจมาเห็นไหมหัวใจสีแดง
แล้วเราจะทำการตรวจสอบหลักฐานในตำหนักนะครับ
ไม่นะ คนดีอย่างพี่เทียนไม่มีวันโกงใคร
ป้ารักบอกเสียใจด้วยนะคะ
ฉันเป็นพยานได้ เสียแรง
ขอบคุณค่ะ
ที่ท่านอุตส่าห์ไว้ใจ ถ้าแกเป็นฆาตกร
<laughs> เพิ่งมารู้ค่ะอะไรเงี้ย
ก็ขอให้แกตายตามท่านไป
เอาตัวมันไป
ไม่นะ อย่า ปล่อยพี่เทียนนะ
<laughs> แม่ทานข้าวแล้วค่ะ คุณตาแกไปอยู่ภพภูมิที่ดีแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะป้ารัก <laughs> ป้ารักทานข้าวเย็นแล้วเหรอคะ
นี่มันเรื่องอะไรกันท่านชาย เรื่องอะไร
<laughs>
แกน่าจะรู้อยู่แก่ใจ
ให้หัวใจมา
หมายถึงเรื่องเหมืองทองของมิสโจเหรอกระหม่อมที่แกไปกล่าวหาฉัน
ให้หัวใจมา 3 ดวงเห็นไหม <laughs> ขอบคุณค่ะป้ารักให้กำลังใจนะคะขอบคุณค่ะ
ว่าฉันอิจฉาแกที่ได้สิทธิ์ดูแลเหมืองทองนั่นแหละ คุณอย่าอยู่ซึ่งหน้ามัน ระวังจะโดนอีกกระทง ก็นอกจากเรื่องนี้แล้ว
สวัสดีค่ะคุณยาย
กระหม่อมก็ไม่เห็นว่าจะมีเรื่องอื่นอีกนะกระหม่อม ไอ้เทียน
<laughs> ป้ารักบอกสวัสดีค่ะคุณยาย
แกอย่าคิดว่าฉันทำอะไรแกไม่ได้
ให้หัวใจมาอีก2ดวง
แต่ไอ้สองคนเนี่ย
คุณยายสบายดีไหมคะ
มันคงจะช่วยให้แกสงบสติอารมณ์ได้บ้าง
บายดี
<laughs> สบายดีค่ะ เป็นกำลังใจให้นะคะคุณยาย ค่ะ ขอบคุณค่ะ <laughs> ขอบคุณค่ะป้ารัก <laughs> แม่ทานข้าวอิ่มแล้วค่ะ
หรือมาทำไม
ช่วยพี่เทียนด้วย
ตอนนี้จะได้ยินเสียงทีวีนะคะ
พี่เทียนถูกจับ
เพราะรีโมทหาย
พี่เทียนถูกใส่ร้ายว่าลอบปลงพระชนม์พระองค์ชาย
<laughs> รีโมทหาย
หรือเป็นคนพายเทียนเข้าวังไปประจบเป็นขี้ข้าพวกนั้น
เบาเสียงไม่ได้ <laughs> นี่
โอ้เตือนแล้วไม่ฟังอ่ะ
แม่ดูละคร
ฉันเองจ้ะฉันรู้ฉันผิดเอง แต่ตอนนี้หาทางช่วยพี่เทียนก่อนเถอะจ้า
ขอบคุณมากนะคะขอให้
ใส่เรื่องจะดีนะ ก็รับกรรมสิ
ทุกท่านมีความสุขความเจริญสุขภาพแข็งแรงเฮงรวยๆนะคะ
ฉันขอร้องฉันขอร้องฉันขอร้อง ให้ฉันทำอะไรก็ได้นะแต่ช่วยพี่เทียนเถอะ
ทวนแล้วค่ะ <laughs> ทานแล้วค่ะอ๋อจ้า
ให้ลือมาลองมือลองตีนพวกอัวบ้างหรือทำได้ไหม
<laughs>
ต่อให้แลกด้วยชีวิต
ขอให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญสุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆนะคะ
ฉันก็ยอมจ้ะ อย่าปล่อยให้พี่เทียนต้องติดคุกเพราะฉันเลยนะจ๊ะ
คุณยายนอนคนเดียวหรือเป็นเพื่อนคุณยายคะ
ชีวิตหรือมันมีค่าอะไรวะฮะ
อ๋อ นอนกับคุณยายค่ะ
ฉันรู้ว่าคุณมีพรรคพวกที่พอจะวิ่งเต้นให้พี่เทียนได้
นอนด้วยกัน
ให้เขาจับฉันไปแทนก็ได้นะ
ให้หัวใจมาอีก6ดวง <laughs> ขอบคุณค่ะ
ใส่หัวไปจากชีวิตของไอเทียนซะ
ขอให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญขอให้ป้ารักมีความสุขความเจริญสุขภาพแข็งแรงเฮงรวยๆนะคะป้ารัก
อย่าฉุดให้ชีวิตมันตกต่ำแบบนี้ ถ้าจะให้กูช่วย
มีโชคมีลาภนะคะ
หรือต้องรับปากว่าจะออกไปจากชีวิตของไอเทียน
โอ้ให้ดอกไม้มาด้วย ขออนุญาตลงไลฟ์นะคะป้ารัก ขออนุญาตลงไลฟ์ค่ะ พบกันใหม่อาหารเช้ากลางวันเย็นเข้ามาให้กำลังใจนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ขออนุญาตลงไลฟ์ค่ะ สวัสดีค่ะ
คุณบอกว่าคุณเจอท่าน